สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับผมในวันนี้ก็มาพบกับการทำคะแนนโดยใช้คุกกี้ระดับ L ตัวใหม่นะครับผมทำคะแนนคู่กับกลับมากระรองนั่นเองครับผลัดด้วยคุกกี้รส Roll Cake นะครับใน episode ที่2นะบอกเลยว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีและก็เกิน100ล้านแน่นอนถ้าเราไม่ชนนะครับผมก็คือว่ากลับมากระรองเนี่ยความสามารถค่อนข้างโอเคครับ cooldown อันน้อยนิดเพียง 11 วินาทีครับก็จะสุ่มพวกเยลลี่ออกมาแล้วก็สุ่ม item ออกมาอย่างเช่นตัวใหญ่ขวดเลือดลูกไฟอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับทำให้เราไปได้ไกลมากครับก็คือมันไม่เน้นการเสกตรงเยลลี่นะก็คือถ้ามัน cooldown ครบเมื่อไหร่มันก็จะเสกเมื่อนั้นนะครับ ส่วนไอ้เจ้า Roll Cake ครับเพราะว่าอะไรไหมครับทำไมถึงเลือกตัวนี้ก็เพราะว่าด่านสุดท้ายครับมีสีขวางเยอะถ้าเจ้า Roll Cake ทุบพื้นนะครับมันจะมีอะไรออกมามากมายครับถ้าเจอสีขวางเยอะนั่นเองแล้วก็ในจังหวะที่ขี่รถบนถนนครับโอ้ยสีขวางเยอะแยะครับเราก็จะได้คะแนนจากการทำลายชิ้นละ 11,000 ครับในจังหวะที่ขี่รถนะครับผม ส่วนสมบัตินะครับสมบัตินะครับก็จะใช้วีต้า2ชิ้นกับขนนกสีเขียว1ชิ้นครับไอ้สมบัติชิ้นกลางเนี่ยมันมาจากไอ้เจ้าคุกกี้ นักธนูแห่งสายลมนั่นเองครับมันเป็นสมบัติเฉพาะตัวของมันนะก็จะเพิ่มคะแนนเยลลี่ขนนกนะครับผม 3,100 ต่อชิ้นครับเพิ่มไปอีกนะครับผมแล้วก็ฟื้นพลังถึง3รอบรอบละ32หน่วยส่วนวีต้าครับฟื้นพลัง3รอบรอบละ30หน่วยแล้วก็มีพลังแม่เหล็กขนาดจิ๋วอยู่ด้วยนะครับผม โอเคไปดูกันเลยดีกว่าว่าตานี้ผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับเป้าหมายก็105ล้านขึ้นไปนะครับผมมาดูกัน booster ที่ใช้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นลดพลังงานช้าลง 15% นะครับโอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไป กด fast start ไปเลยแล้วก็เล็งด้านบนเข้าไว้นะครับผม นี่แบบนี้นะครับมันมีสีขวางเยอะนั่นเองครับ แป๊บเดียวครับ fast เดียว3ล้านเห็นไหมครับคะแนนขึ้นไวมาก การเล่นเจ้านี่ครับทวนอีกครั้งแล้วกันในจังหวะที่สไลด์ครับมันจะมีเกจบนหัวครับเมื่อเกจเต็มมันก็จะยิงธนูออกไปถ้าเจอผีนะครับผม ถ้าไม่มีผีมันก็จะไม่ยิงนะครับซึ่งการยิงธนูแบบปกติเนี่ยมันจะไม่ทำลายสีขวางนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะ แต่ว่าถ้าเราแสดงความสามารถแบบนี้ครับการยิงธนูแบบนี้มันจะทำลายสีขวางแล้วก็มีขนนกออกมามากมายครับ ซึ่งในจังหวะเมื่อกี้เราต้องเล็งผีเข้าไว้ครับเพราะว่า ขนนกจะออกมาเยอะมากกว่าปกติหลายเท่านะครับ คะแนนจะมาจากตรงนั้นมากนะครับอันนี้สำคัญมากถ้าเราเล็งไม่แม่นนะคะแนนจะหายไปเยอะเลยนะครับ เล่นมั่วๆไม่ได้นะครับก็ถือว่าตัวนี้เล่นค่อนข้างยากเลยทีเดียว ไม่เชื่อลองไปเล่นกันดูได้นะ เหลือตัวเดียวครับ นี่ครับเล็งสี่ขวางเข้าไปเลยนี่เห็นไหมครับยิ่งชิ้นใหญ่นะขนนกยิ่งเยอะนะครับ โอ้โห บิน 2-3 รอบครับ10 ล้านคะแนนครับเห็นไหม ขึ้นไวมากครับแน่นอนว่าสมบัติชิ้นกลางอันเนี้ยมันมีผลแค่ผัดแรกผัดเดียวนะครับผมเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งไอ้ผัดที่2มันไม่มีเยลลี่ขนนกไง เจ้าตัวนี้มันมีนะครับ โอ้ยเก็บไม่ได้ครับเสียดายครับ เหลือ2ตัวครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวก็จะบินแล้วไปเลย เล็งผีนะครับเล็งผีครับ แล้วก็พยายามเล็งสีขวางด้วยนะครับผมมันจะยากตรงนี้แหละ โอเค bonus time แรก14 ล้านนะครับ มาลุ้นลูกไฟกันจะโผล่มาหรือเปล่าครับลุ้นกัน น่าจะไม่โผล่เสียดายว่ะถ้าเราเจอลูกไฟแล้วก็กำไรไงได้คะแนนเพิ่มอีกหน่อยนะครับ15 ล้านแล้วครับ อ้าว Special Force มาไวๆ โอเคไม่เป็นไรครับอ้าวเวงกรรมเจอลูกไฟตกกระจาย <laughs> ไอ้เจ้ากลับมากระดองมันเสกมานั่นเองนะครับ ต้องระวังนะครับเจ้าตัวนี้ถือว่าเล่นยาก พอสมควรเลยแหละผมก็ชนไปหลายป้าบเหมือนกันครับกว่าจะเล่นได้นะครับ แต่ลองไปเล่นดูได้ครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแปลกครับเล่นสนุกด้วยนะครับผม ในจังหวะที่บินแบบนี้นะอันนี้สำคัญนะก็คือถือว่าเป็น เทคนิคนะครับก็คือในจังหวะที่บินแบบนี้ ถ้าเราเลือดหมดครับมันก็จะยังไม่ล้มทันทีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะในจังหวะที่วีต้าฟื้นนะครับต้องมีสักครั้งครับเราต้องบินแบบเมื่อกี้ให้ได้ครับเพราะว่าเลือดหมดแล้วเราก็จะได้ระยะทางมากขึ้นนั่นเองครับมันสำคัญนะครับสำคัญมากครับ ถ้าเล่นรอบหนึ่งแล้วทำได้ถึง2รอบนะโอ้ยคุ้มสุดๆนะครับผมเราจะได้ระยะทางไปฟรีๆเลย แล้วก็ยิงด้วยนะครับยิงแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเรามีเลือดแบบนี้เลือดมันจะลดตามปกตินะครับ คิดดูครับถ้าเลือดหมดครับเราได้ระยะทางฟรีๆเห็นไหมครับนึกภาพออกใช่ไหม โอ้ยโอ้ยตาลายตาลาย โอเคเปียโนมาเซอ้าวโถขนนกอยู่ข้างในครับเก็บไม่ได้ครับเสียดายครับ เราต้องเน้นการเก็บขนนกไงเจ้านี่ครับคะแนนมาจากขนนกเยอะมาก เพราะว่าใส่สมบัติอันนี้นั่นเองครับตรงกลางนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ ป้าไป โอ้ยยิงผีทีขนกระจายครับ เห็นไหมครับยิงสีขวางก็กระจายเหมือนกัน29 ล้านแล้ว อ้าวลูกไฟตกกระจายครับมัวแต่เล็งผีครับ ไอเยลลี่จากกลับมากระโดงเนี่ยมันค่อนข้างบังไอเทมนิดนึงครับถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นนะครับผมสีมันคล้ายๆกันครับ ไปเลย ผีครับเล็งผีครับโอ้ยโดนทีเดียว2ตัวครับคุ้มแบบนี้แหละครับ33ล้านแล้วครับผม เข้าด่านสับปะรดนะครับด่านนี้ก็ ผมมีจุดแบบว่าจุด checkpoint อยู่ครับตอนที่ขึ้น bonus time นะครับผม น่าจะเป็น bonus time แบบว่าหมีนะครับผมเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยแล้วตรงจุดนั้นครับเราต้องได้40ล้านนะครับ ดูดิตอนนี้จะถึงหรือเปล่านะฮะ ก็อาจจะไม่ถึงนะฮะดูท่าทางแต่ก็ไม่แน่ครับมาลุ้นกัน ว้าวผลเพียบครับเห็นไหม ยิ่งสีขวางเยอะยิ่งดีครับโอเค38ล้านแล้วครับ บินแค่รอบเดียวครับเพิ่มมาประมาณ2หรือ3ล้านนี่แหละ เชือบ โอ้ย39ล้านครับ ได้39ล้าน6แสนครับไม่ถึง40ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้ตั้งเป้าไว้40ตรงนี้ก็คือคะแนนที่ค่อนข้างดีนะครับผมเอาเลข00ไงมันเลยจำง่ายครับ บุรัตหมีก็ลุ้นให้เยลลี่ออกมาเยอะๆแบบนี้ครับผม โอเค41ล้านแล้ว เลือดจะหมดแล้วครับเลือดจะหมดแล้วไม่ทันครับ ทันโอ้โหแบบนี้คุ้มเห็นไหมแบบนี้เลือดเราหมดแล้วครับแบบนี้เรากำไรมากครับเราได้ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับผม โอ้โคตรคุ้มเลยครับ เยี่ยม ด่านเริ่มค่อนข้างยากแล้วครับ สมาธินิดนึงนะครับผม เราต้องเน้นการยิงผีด้วยไงถ้าเราสไลด์ไม่เต็มมันก็ยิงไม่ออกนะครับอันนี้สำคัญครับ มันจะยากตรงนี้แหละตรงนี้ยิงไม่ได้ครับระวังนะครับผม ระวังผงกหัวมาโดนธนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยิงไป โอ้ยสิ่งขวางเยอะแยะเลยครับแม่ พอได้ตัวใหญ่แล้วจังหวะเสียไงไม่รู้ครับตอนเมื่อกี้เพราะว่า <laughs> มันขยายร่างครับงงครับ การเล็งธนูมันเปลี่ยนไปนิดนึงครับ จะถึงดาวสุดท้ายแล้วครับ แน่นอนว่าถ้าเล่นแบบนี้มันถึงด่านสุดท้ายแน่นอนครับตัวนี้นะครับใช้วีต้า2ชิ้นแบบนี้50 ล้านแล้วครับไวมากครับผม คะแนนดีโคตรๆครับ โอเค ต่อนะครับเห็นไหมครับเลือดหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังได้ระยะทางแล้วก็เก็บผลเลือดอีกต่างหากครับโคตรคุ้มนะฮะ โอเคด่านสุดท้ายเนี่ยต้องสมาธิสุดๆนะครับผม สีขวางมันเยอะมาก โอ้ยล้ม จะได้บินอีกรอบหรือเปล่านะครับ ผลัดแรกจะจบที่เท่าไหร่ครับมาลุ้นกัน เลือดจะหมดแล้วแต่ว่าจะเหลือฟื้นอีกเปล่าไม่รู้ครับ เหลืออีกรอบนะฮะ เอ้ย ขอบินอีกรอบนึง อย่างนั้นแหละสุดยอด ว้าว57 ล้านแล้ว57 ล้าน7 แสนนะครับใช้ได้เลยทีเดียวเป็นไงเล่า โอเคมาแล้วครับ Roll Cake นะครับผมพยายามเก็บอะไหล่ให้ได้30 ชิ้นครับเพื่อขี่รถบนถนนนั่นเองครับ ป้าบเห็นไหมครับอะไหล่เพียบครับ ป้าบโอ้โหสะใจมากไป บึ้นบึ้นไปเลย เล็งสี่ขวาเข้าไว้นะครับผม เอาก็ยังดีครับเอา มาทำไมตอนนี้ครับ มาเคลียร์ทางให้ก็ดีครับลดโอกาสชนมาเยอะนะครับ29แล้วไป ลุย มัน แหมสีขวาไม่ค่อยเยอะครับจังหวะนี้เอ้า ทำไมกระตุกวะเนี่ย เวรกรรมตกใจหมดเลย โอ้โหยังดีครับที่ไม่ชน โอ้ยตาลายยิบเป่งเลยเว้ยเฮ้ย ไปโอ้โหได้เร่งด้วยครับโอ้โหโคตรแรง ปาไปได้68 ล้านครับ จะได้ขี่รถบนถนนอีกรอบหรือเปล่ามาลุ้นกัน ตัวกระพริบนะครับตัวกระพริบนะครับ โอ้ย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 เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดอ้าวได้กลับมากระดองช่วยนะครับผม โอ้โหเฮ้ยโหสุดยอดบึ้งโอ้ยสะใจมากครับ โอ้โหการขี่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคุ้มสุดๆเห็นไหมครับ70 ล้านคะแนนดิบจบที่คะแนน108 ล้านนั่นเองนะครับ คะแนนใช้ได้เลยใช่ไหม เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะตัวนี้ครับเด็ดมากนะครับผมแล้วก็เจ้า Roll Cake ก็ถือว่าดีครับเล่นสนุกด้วยอีกต่างหากนะครับผมโอเค ฮ่า108 ล้านใช้ได้เลยครับ ได้4กล่องแน่ เงี้ยว เป็นไงบ้างครับสำหรับคอมโบนี้นะครับถูกใจเพื่อนๆไหมเอ่ยครับก็น่าจะถูกใจเนะเพราะว่าเป็นคุกกี้ระดับ L ที่คนไม่ค่อยได้ใช้ทำคะแนนเท่าไหร่ครับผมเอามาทำคะแนนแล้วเย้ก็บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆมีแล้วอยากเล่นนะครับลองเล่นดูเลยครับสนุกนะครับถ้าเล่นได้มันสนุกจริงๆครับในช่วงแรกๆอาจจะชนบ้างอะไรบ้างก็ต้องทำใจครับเพราะว่ามันยังไม่ชินนั่นเองครับก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็ได้เองโอเคนะครับลองไปเล่นกันดูครับประมาณนี้นะก็ถ้าเล่นแบบไม่ชนไงก็100ล้านแน่นอนนะครับผมโอเคส่วนเทคนิคเล็กๆก็ฟังในคลิปได้เลยนะครับก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับถ้าคนที่ยังไม่ติดตามติดตามเลยนะจ๊ะสำหรับคุกกี้รันก็มีคลิปอีกแน่นอนนะครับแต่ต้องรอนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงเข้าใจก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับโอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนดีกว่าเนอะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันนะครับ อ้าวลูกไฟตกกระจายครับมัวแต่เล็งผีครับ เลือดจะหมดแล้วครับเลือดจะหมดแล้วไม่ทันครับ อ้าวทันโอ้โหแบบนี้คุ้มเห็นไหมแบบนี้เลือดเราหมดแล้วครับแบบนี้เรากำไรมากครับโอ้สุดยอดบึ้งโอ้โห สะใจมากครับ